ถ้าคุณหลวงเป็นอะไรไป ฉันจะอยู่ต่อไปได้ยังไงเจ้าคะ
ถึงขั้นอยู่มิได้เชียวรึ
คุณหลวง
คุณหลวงฟื้นแล้วเหรอเจ้าคะ คุณหลวงเจ็บตรงไหนไหมเจ้าคะ เดี๋ยวฉันไปตามคนอื่นมาช่วย
มิเป็นไร คนอื่นเขารู้กันหมดแล้ว
อะไรนะเจ้าคะ